สนับสนุนโดย
กลับมาคุยกันต่อในช่วงที่สามนะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยพี่รุ่งก็ได้เจอกับจุดพลิกผันของชีวิตนั่นก็คือมาเจอกับพี่ธาตรีหรือพี่ดำที่ท่าเรือแล้วก็ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันแต่ทันทีที่มาใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเนี่ยเห็นว่าพี่ดำเองเนี่ยก็มีการเปลี่ยนงานทันที
ครับ
คือจากเดิมที่เคยใช้ชีวิตอยู่ในเรือพอมาแต่งงานใหม่กับพี่รุ่งนะและพี่พี่ดำชีวิตเปลี่ยนยังไงฮะ
โดยขับวินมอเตอร์ไซค์ครับมาหาอาชีพครับมาอาชีพทำคือขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ครับ
มาขับวินมอเตอร์ไซค์ ทิ้งเรือไปเลย
ทิ้งเรือเลยครับ
ที่มาขับวินมอเตอร์ไซค์เพราะว่า
เพราะว่า
จะได้อยู่กับครอบครัวนี้
จะจะได้อยู่กับครอบครัวครับ
ครับ
จะได้ดูแลเขาได้ครับ
ครับ
เพราะว่าเป็นห่วงครับเวลาเรือถอนสมอปนี้ผมก็ หัวใจคือว่ามันมันมันห้าสิบห้าสิบเลยครับผมไม่ทราบว่าตัวเองนี้จะกลับมาหรือเปล่าครับ
ครับ อืม
เพราะออกไปกลางทะเลนี้มันไม่มีกิ่งไม่มีก้านครับ
ครับ
ออกไปถ้าหากว่าเกิดเรือจมขึ้นมานี้ผมก็ชีวิตก็คงไม่เหลือครับนี่ครับเพราะพอถอนสมอออกปากล่องมานี้ผมก็หันมามองประเทศไทย
ฮะ
มองมองดูฝั่งเนี้ยผมก็ใจคอก็ไม่ดีครับตอนนี้
ครับ อืม
ผมก็ ว่าทำยังไงเนาะครับ
มันเหมือนออกไปมันไม่รู้จะได้กลับเข้ามาหรือเปล่า
ครับไม่รู้ว่าจะได้กลับมาหรือเปล่าครับ
อืม
ไปแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าผมก็หันมามองนะครับ
ครับ
ว่าไม่รู้จะมีโอกาสได้กลับมาอีกหรือเปล่าครับนี่
ครับครับ
นี่คืออาชีพตรงนี้ครับ
ครับ
ครับ
พอย้ายกลับเข้ามาบนฝั่งไทยก็มาเป็นวินมอเตอร์ไซค์
ครับ ครับก็หาอาชีพทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็
ครับ
ออกรถมอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งครับ
ครับ
ครับมาขับวินครับมา
ครับ แล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวนี้
ครับแล้วก็เลี้ยงดูครับเราดูกันช่วยกัน
และพี่รุ่งตอนระหว่างที่พี่ดำเขาขับวินมอเตอร์ไซค์พี่รุ่งทำงาน
ทำงานค่ะก็ค้าขายเงี้ยชอบเป็นคนชอบค้าขาย
ครับ
มันว่าเป็นเป็นงานอาชีพที่อิสระไม่เป็นใต้บังคับของใครเพราะข้ากลับไปทำงานอื่นคงไม่รับแล้ว
ครับ
อ่าก็เลยค้าขายแต่ค้าขายมันต้องลงทุนไงอาจารย์อ่าพอฝนตกแดดออกก็ขายไม่ได้แล้วมันก็พังหมดเขาบอกแม่ค้าน่ะยามยามขายทุกวันเนี่ยก็มีเงินกินไม่มีเงินเก็บแต่มีเงินกินแต่พอหยุดปุ๊บเงินเงินที่ทำอยู่ก็หมดเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ ครับ
พวกแม่ค้าก็เป็น หนี้เงินกู้ทุกคน
ครับ
พอกลับมาทำใหม่ก็ต้องไปยืมพันสองพันมาทำลงทุนก็เป็นอย่างนั้นตอนหลังก็เลยพอดีอยู่ตรงนั้นนานไง
ครับ ครับ
อยู่แถวนั้นมาเกือบสิบปีก็เลยคนที่เขามาตั้งโต๊ะเงินกู้เขาเลยมาทาบทามว่าถ้าเรารู้จักคนเยอะน่ะแค่เราอ่ะแนะนำลูกค้าให้ก็ให้คนละห้าสิบบาทละต่อคนวันนี้หาได้สองคนก็ได้ร้อยหนึ่งแล้วก็เออก็ดีก็เลยลงไปเป็นคนเก็บเงินกู้ซะเลยทีนี้อ่าก็พาเซลล์ไปหาลูกค้าแถวตลาดแถวโรงงานอะไรเงี้ยก็เลยได้ตรงนั้นมาแล้วทีนี้ก็ก็ทำอยู่อย่างเงี้ยอ่าแฟนก็ขับวิน
ครับ อืม ครับ ครับ
พอเขากลับมาตอนเย็นก็พาลงไปดูลูกค้าเหมือนกันเข้าไปด้วยกันเหมือนกันอ่า
ครับ จะว่าไปแล้วเนี่ยหลังจากแต่งงานมีสามีคนใหม่เนี่ยชีวิต เหมือนจะไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ดี
และจุดเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตที่ทำให้ชีวิตเนี่ยเปลี่ยนมีโอกาสที่จะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือนี่
อืม
คือยังไงครับ
อ๋อก็ตอนแรกก็คิดว่าไม่รอดเหมือนกันนะอาจารย์ก็พูดถึงว่าอยู่สองคนมันก็ทุกข์อีกกันแหละเนาะเพราะลูกเราอีกแล้วไหนเราก็มามีอีกไง
ครับ ครับ
อ่ามันก็เหมือนว่าพอทำไม่ไหวมันก็ชักหน้าไม่ถึงหลังทีนี้ก็มีหนี้สินกลับมาอีกเหมือนเดิมเพราะการที่ทำขับวินมอเตอร์ไซค์ก็แค่ได้วันๆไม่มีเงินก้อน
อ่า ครับ ครับ
อย่างถ้าเรากระจายค่าเช่าบ้านมันต้องใช้เงินก้อนและตอนเข้าไปเรือมันมีเงินก้อนไงตอนนี้มันก็เหมือนกันก็เลยหาเงินไปลงทุนแต่ก็พังไง
ครับ อืม
ไปขายเสื้อผงเสื้อผ้านักร้องนักร้องแต่พอดีคนน่ะเขาก็มาแนะนำเนี่ยเนี่ยอาไอคลิปปรินเรือแนะนำใหม่ขายตรงอะไรแต่ก็ไม่รู้จักนะอาจารย์
อ๋อ ไม่รู้จัก
ไม่เคยรู้จักเลยว่าคลิปปรินคืออะไรขายตรงคืออะไรไอ้ถนอมผิวมันคืออะไร
อ่า
อ่าใช่ไหมพอคนแนะนำมาเราก็พี่สาวนี่แหละ
ครับ
แนะนำแต่พี่สาวเขาอะเขาให้พี่สาวสมัครแต่พี่สาวไม่สมัครก็หยิบหนังสือเล่มที่เขาให้สมัครมาให้ลุง
ครับ อืม
อ่าแต่ลุงก็ไม่เอาเหมือนกัน
ครับ
อ่าเขายังไม่เอามาให้เราเอาเราก็ไม่เอาเหมือนกัน
เออ
ใช่ไหมก็เลยใช่เราไม่รู้เรื่องพอดีบังเอิญถูกรถชนเป็นอัมพาตอยู่สามเดือน
เพราะเราไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ พี่รุ่งเหรอ
อ่าใช่เป็นอัมพาตอยู่สามเดือนก็นอนอยู่บ้านก็ทุกข์แล้วทีนี้ลูกก็เล็กนะอ่าสามีก็ไปขับวินมั่งไปเก็บเงินมั่งตอนหลังลูกสาวก็เลยเห็นหนังสือที่เขามาทิ้งไว้
ครับ ครับ
ลูกสาวบอกแม่ที่โรงเรียนเขามีนะตรงนี้เยอะแยะเลย
อืม
อ่าแม่ทำไมไม่ไม่ให้หนูเอาไปขายมั่งล่ะ
ครับ
อ่าเราบอกก็ขายได้เหรออาจารย์มันแพง
อ่า
น่ะประกอบเขาคิดว่ามันแพงจริงๆนะลุงถึงได้ว่าตอนนี้ไปเจอผู้มุ่งหวังที่บอกแพงเนี่ยไม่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 อยากต่อรองเลยเพราะมันจริงๆข้าไม่อธิบายให้เข้าใจ
ครับ
ว่าว่ามันแพงหรือถูกอย่างไร
อ่า ตอนแรกเรารู้
อ๋อ
เราคิดไปเองอะว่ามันแพงแต่ลูกบอกว่าขายได้
อ๋อ อ่าก็ ขายได้
ตอนนั้นลูกอายุเท่าไหร่ฮะลูกพี่ลุง
อ่าคนโตก็อายุสิบสอง
อ่า เขาก็เลยลองเอาไปที่โรงเรียน
ใช่
พี่ลุงก็ปล่อยลูกเอาไป
เอาไป
แคตตาล็อกกิฟฟารีน
ใช่
และทีนี้ผลลัพธ์ขายได้
อ่าขายได้ ขายได้ค่ะขายได้สี่ห้าชิ้น
ครับ ครับ
ว่าครูเขามั่งแล้วก็ผู้ปกครองเขาเคยใช้แต่สมัยก่อนมันไม่ค่อยมีศูนย์
ครับ
เขาก็เลยไม่รู้ว่าไปซื้อที่ไหนเขาเคยใช้ไง
ครับ
อ่าเขาก็เลยสั่งมาลุงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าศูนย์อยู่ที่ไหน
อืม
อ่าก็เลยโทรไปตามที่มาก่อนที่เบอร์โทรศัพท์ที่ถุงมาก่อนถุงคิปรินก็มีเบอร์
เบอร์โทรศัพท์ ครับ ครับ
<laughs> ในเทสล็อกไม่มี
ฮะ ครับ
นะเดี๋ยวนี้มันมีที่เทสล็อกแล้ว
ครับ ครับ
<laughs> นะก็เลยโทรไปก็เลยถามว่าศูนย์อยู่ที่ไหนเขาก็เลยว่าเราอยู่แถวไหนอยู่พระประแดงเขาก็เลยให้ข้ามไปสำโรง
อ๋อ
ก็เลยไปจุดเกิดไอ้ตรงที่ว่าเราไปฟังอาจารย์เข้าไปนั่งรอของที่ไปซื้อ
ครับ
อ่าอ่าไปเจอผู้นำหลายท่านที่สำโรงเขาพูด
ครับ
ว่าเออน้องเนี่ยสินค้าของเราอะถ้าน้องทำตรงเนี้ยน้องก็ได้ประกันนะมีประกันคุ้มครองเออเราก็เลยโทรไปหา ญาติสาวที่ให้สมัครว่าเออสมัครให้หน่อยเพราะอยากได้ประกัน
ครับ
อ่าเพราะตอนนั้นยังไม่สมัคร
ครับ
อ่าประกันเขาก็เลยสมัครมาให้จากสัตหีบรหัสสัตหีบก็เลยว่าให้ชื่อแฟนลงไป
อืม
เพราะเขาขับวินมอเตอร์ไซค์อาจารย์
เราก็กลัวเขาเป็นอันตราย
อ่ากลัวเขาเป็นอะไรเรายังได้ตรงนั้นมั้ง
<laughs> ครับ
ใช่ไหมแล้วเราเป็นมาสองครั้งแล้ว
เออ ครับ
จริงไหมเราก็ไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมเขาแค่ให้เงินถุงแค่ไม่กี่พันเองจริงไหมนี่เป็นแสน
ครับ ฮะ ครับ
อ่าก็เลยตกใจสมัครแต่ก็กลับมาเล่าให้แฟนฟังว่าพอไปถึงศูนย์นั้นมันตื่นเต้นอาจารย์
อ่าแล้วพี่ธาตรีพอฟังแล้ว พี่ลุงไปศูนย์กิฟฟารีน ไปเจอคนเขาคุยให้ฟัง ตอนแรกไม่ได้อยากจะทำ พอมาเล่าแล้วพี่ธาตรีว่าไงบ้างฮะพอเขามาเล่าเรื่องกิฟฟารีนให้ฟัง
อืม ไม่ทำเลย
มาเล่าเขายังไม่ตัดสินใจทำครับ
ยังไม่ตัดสินใจทำ
ครับเพราะว่างานที่ผมทำมันนี่มันสมบุกสมบันอยู่นะครับผมชอบไปงานแบบว่าโลดโผนลุยลุยๆครับอันนี้
ครับ ลุยๆ ยังยังคิดว่านั่นเป็นงานผู้หญิง
ครับเป็นงานผู้หญิงครับ
อ่า อันนี้คงไม่เหมาะกับเรา แต่ก็ไม่ได้ห้าม
ใช่ใช่ครับ ครับไม่ได้ห้ามครับก็ช่วยครับช่วย
ไม่ได้ห้าม ช่วยยังไงบ้างฮะ
ช่วยขับ
ช่วยพาไปซื้อ
พาไปซื้อครับพาไปซื้อพาวิ่งไปศูนย์ไอมาศูนย์ชินวัตรตอนนั้นนะครับที่พหลโยธินนี่เป็นศูนย์ชินวัตรนะครับแล้วก็ไปฝั่งสำโรงนู้นแล้วก็มหาชัยครับวิ่งอยู่สามศูนย์แล้วก็ท่าพระ
อ๋อพาไปซื้อ ครับ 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 อืม ก็เป็นเหมือนกับสารถี
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คอยคอยรับส่งให้พี่ลุงก็เหมือนกับว่าพอเริ่มต้นลูกสาวเนี่ยใช่ไหมฮะ
ครับครับก็ช่วย
ขายได้ก็เลยเริ่มมีกำลังใจและอยากจะลองทำบ้าง และเป็นไงครับพอออกสตาร์ททำจริง
โอ้โหถ้าทำทีแรกไม่รู้ว่าปิดยอดคืออะไรอาจารย์และค่าคอมคืออะไร
ๆ อ่า
รู้อย่างเดียวว่ามันลดอยู่คงนั้นน่ะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่คนที่เขาซื้อเขาซื้อตามข้างขวดไง
ครับ ครับ
อ่าเราก็ดีใจไงวันหนึ่งได้กำไรวันหนึ่งเป็นร้อยๆโดยไม่ต้องไปรับจ้างเขา
ได้กำไร ครับ
เออก็ดีใจแต่วันหนึ่งอ่ะมีทางบริษัทโทรมาอ่าพี่พี่อยู่ที่ไหนมารับเงินปันผลดิเงินปันผลคืออะไรนั่นคือเราไม่รู้จัก
อ่า ครับ
อืมก็เลยถามเขาว่าเงินปันผลคืออะไรเขาบอกมันมีใบประกันกับเงินปันผลให้ลุงไปรับที่สัตหีบเพราะแม่ทีมไปสมัครไว้ที่นู่น
ครับ ครับ
อ่าลุงเลยถามว่าลุงต้องไปรับเงินอ่ะมันเท่าไหร่อ่าเป็นอาจารย์ไปไหมคะยี่สิบแปดบาท
ตอนนั้น ตอนนั้นก็ยังไม่ไป ครับ
ก็ได้รับยี่สิบแปดบาท
อ่า
อ่าแต่ก็สนใจนะว่ามันได้จากตรงไหนยี่สิบแปดบาทก็เลยเข้าไปถามพนักงาน
คือเราอยากรู้มันมาได้ยังไง
อ่าไปถามที่ศูนย์สำโรงน้องเขาก็เล่าให้ฟังทีนี้เขาก็เลยแนะนำให้ไปโรงแรมมินทา
ครับ
ตรงนี้แหละที่ไปฟังโรงแรมมินทาก็เลยทำให้ตัวเองเปลี่ยนเลยเปลี่ยนจากคำพูดของคุณหมอ
ครับ
นะทั้งชีวิตอะลูกมีคำถามตัวเองอยู่สามข้อ
ครับ
ข้อที่หนึ่งว่าใครทำให้เราเกิดแล้วเราเป็นอย่างนี้อ่าเห็นไหมอ่าแล้วชีวิตต่อไปอ่ะใครจะเป็นผู้เลือกให้เราเดิน
อืม อ่า ครับ
ใช่ไหมอ่าแล้วก็ถ้าเราเดินแล้วเราเดินผิดหรือเดินถูกใครจะเป็นผู้
ชี้ชี้นำ
เออชี้นำเออสามข้อเนี้ยมันไม่เคยมีใครตอบเราได้ไงอาจารย์เพราะไม่รู้ก็ถามใครอ่าพอเดินวันนั้นน่ะมันถูกใจที่ว่าได้ไปฟังที่โรงแรมมินทาครั้งแรกในชีวิตไม่เคยเข้าโรงแรมในชีวิตนี้ก็ไปในชุดนอนอาจารย์เอ้ยหนูนึกว่ามันเหมือนที่ศูนย์
อ่า ครับ <laughs> ก็ใส่ชุดแบบว่า
ลายลายดอกดอก
ลายลายดอกดอกอ่ะ
ชุดเก้าสิบเก้าบาทนั่นก็หรูแล้วได้อาจารย์ <laughs> ก็ขึ้นไปเขาก็พาไปฟังพอไปฟังคุณหมอพูด
ครับ
ตรงนั้นมันคือคำตอบแล้วเพราะทุกคนมันเลือกเกิดไม่ได้ทุกคนเกิดมาเหมือนกันหมดไม่มีใครคาบอะไรออกมาเลยนะทุกคนแก้ผ้าออกมาเหมือนกันหมดทีนี้มันอยู่ที่คนอุ้มแล้วก็อยู่ที่คนเกิดมาแล้วเลือกทางเดินเองต่างหาก
อืม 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 อืม
จริงไหมตรงนั้นเลยทำให้ตัวเองคิดตรงนี้ได้ใช่เราไปโทษใครอ่ะ
ครับ
มันโทษตัวเองเลยว่าตัวเองทำไมไม่คิดจะเลือกมีแต่มานั่งท้อใจว่าเอ๊ะเราเป็นอย่างนี้อย่าไปยุ่งกับใครเลยนะอ่าเราเป็นอย่างนี้ก็อยู่ของเราดีแล้วไอ้คนนั้นก็คือคิดไปแบบนั้น
อืม พอมาฟังคุณหมอต้อยพูดเลยเกิดกำลังใจ
ใช่
แล้วก็เลยรู้สึกว่า เออ กิฟฟารีนนี่แหละ น่าจะเป็นคำตอบ
ใช่
ที่ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเปลี่ยน จากเดิมขายเฉยๆไม่เคยรู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
ใช่ ขายเฉยๆทีนี้
ทีนี้เปลี่ยนวิธีการทำงานเลย
เปลี่ยนวิธีการทำงานก็คือชวน
ฮะ
อ่าอาจารย์ถ้าใช้ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้วนะคะอาจารย์ลองไปฟังดูไหมเผื่ออาจารย์จะเข้าใจมากกว่าลุง
อืม ครับ
ใช่ไหมลุงเองอ่ะอาจารย์ถามว่าสั่งอะไรลุงก็สั่งให้แต่ถามว่าตอบได้ไหมไม่ได้เลยเพราะไม่รู้จักกระทั่งถนอมผิวว่าคืออะไรน้ำยามายิ่งไม่รู้เลยว่าเขาใช้อะไร
ฮะ เออ เพราะเราเราเองเราอาจจะมีปัญหาเรื่องว่า
<laughs> อย่างเงี้ยเออ
เอ๊ะ เราจะสื่อสารกันยังไงนะข้อมูลมัน่ก็เยอะเราก็อ่านลำบาก
ใช แล้วทางนี้เขาก็ไม่ฟังไม่ค่อยไปฟังไงคืออายให้ไปส่งไปให้ไปรับไปไง
ครับ
อ่าเพราะตอนนั้นเขาไม่ได้เปิดใจกลัวว่าหน้าม้าหรือเปล่า
อื
อ๋อ
ม
แกก็โดนหลอกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอ่าก็เลยทำเขาทีนี้ทุกคนก็ไปเด็
ครับ ครับ ครับ
อ่าไปไปด้วยก็ดีก็เลย
มันเหมือนกับว่าเราพูดไม่ได้แต่ให้เขามาในที่ประชุมแทน
อ่า ใช่
มาฟังคุณหมอพูด เราอธิบายไม่เป็นให้คนอื่นพูดแทนเราแล้วกัน
เอง ใช่
ครับ
ทีมงานก็เลยค่อยๆเติบโต
อ่า ใช่
และเป็นไงฮะปันผลจาก
ค่อยๆดีขึ้น
ยี่สิบแปดบาท
อ่ายี่สิบแปดบาทเดือนที่สองก็ได้มาเจ็ดร้อยแปดสิบก็ยอดไปหมื่นกว่าเขาบอกว่าขึ้นสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะตอนนั้นน่ะ
โอ้ ครับ ดีใจไหมฮะ
ดีใจมากเลยทีนี้ไปรับแต่ไม่รู้จะไปยังไงไปไม่ถูกที่ศูนย์ที่มหไอมหนใช่ไหมที่ศูนย์
พหล
พหลโยธิน
อ่าเขาก็เลยติดต่อให้ให้โอนมาที่นี่แล้วก็มา
ชินวัตรตรงนั้นนะผมชินวัตรพร้อมด้วย
ครับ
รับที่นี่เลย
ครับ
อ่าก็เลยไปก็ดีใจอ่าสองเดือนก็ได้ทั้งเดือนแรกกับเดือนนี้ก็ได้มาแปดร้อยแปดบาท
ครับ ท่านผู้ชมครับ
อืม
เดี๋ยวช่วงหน้าครับ เราจะมาคุยกันว่าจากคนที่ไม่รู้อะไรเลย ค่อยๆเปลี่ยนชีวิต ค่อยๆเปลี่ยนวิธีการทำงานไปเรื่อยๆ วันนี้ครับ ความสำเร็จของเธอ เธอมีเคล็ดลับการทำงานอย่างไรนะครับ กับธุรกิจของกิฟฟารีน ช่วงหน้ากลับมาคุยกันครับ
นะการเป็นลูกจ้างเขาทำงานบริษัทเหมือนกันถ้าวันนี้เราไม่ไปเราก็ไม่ได้เงินแต่ลุงก็บอกตรงๆว่าทำคลิปปรินน่ะลุงหยุดหลายเดือนอยู่นะคะแต่เงินตรงนั้นน่ะเข้าทุกเดือนเลยอาจารย์